ร้านส้มติ่ง ร้านเอี้ย ร้านหมาหมา ร้านบ้า ร้านผีทะเล ส้มติ่ง ผมเชื่อว่าร้านอาหารทุกร้านนะครับ ก็ต้องเคยเจอบ้างแหละ คนที่กดรีวิวหนึ่งดาวสองดาวให้กับเรา ให้ดาวน้อยเนี่ยมันก็ยังพอทน แต่ว่าบางทีก็มีคอมเมนต์แย่ๆแถมมาให้กับเราด้วย อ่านไปก็เจ็บช้ำน้ำใจไป เราทำอะไรผิดกันนักกันหนา ในใจก็อยากจะฟ้องหมิ่นประมาทสั่งสอนให้สักที แต่คำถามที่สำคัญก็คือว่า แล้วรีวิวแบบไหนล่ะ ที่เราจะสามารถฟ้องหมิ่นประมาทได้ แล้วแบบไหนที่จะฟ้องไม่ได้ เพื่อให้คุณผู้ฟังนะครับ ไม่ต้องเสียเงินจ้างทนายแพงๆ ไม่ต้องเสียเวลาไปทำมาหากิน วันนี้ผมจะมาชำแหละกฎหมายหมิ่นประมาทที่เกี่ยวข้องกับการรีวิวให้ฟังกันครับ แต่ก่อนที่จะนั่งฟังกันเพลินๆ ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลัก ผมก็ขอสรุปให้ก่อนเลยแล้วกันครับ ว่าจากที่ผมได้ค้นหาข้อมูลคอมเมนต์ด่าร้านอาหารแบบสุ่มๆทั่วประเทศ ผมบอกได้เลย คอมเมนต์ด่าส่วนใหญ่นะครับ ร้านอาหารฟ้องหมิ่นประมาทไม่ได้ครับ คือโดยหลักการแล้วเนี่ย คอมเมนต์ที่เราจะฟ้องหมิ่นประมาทได้ มันต้องเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้เราเสียชื่อเสียง โดนเหยียด โดนเกลียด อธิบายเพิ่มก็คือว่า คอมเมนต์ที่มาพิมพ์ด่าเราเนี่ย ทำให้เราเสียชื่อเสียงไหม ทำให้คนที่เข้ามาอ่านข้อความนี้รู้สึกรังเกียจเราไหม ทำให้คนที่อ่านเขาเกลียดเราหรือเปล่านั่นเองครับ ถ้าใช่ก็เรียกได้ว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาท และเราสามารถเรียกค่าเสียหายได้ ยกตัวอย่างเช่น มีคนคอมเมนต์ร้านอาหารของเราว่า ร้านส้มติ่ง แน่นอนครับ เราอ่านคำนี้แล้วเราต้องรู้สึกไม่ดีแน่นอน แค่ฟังเนี่ยเรายังรู้สึกไม่ดีเลย แต่คอมเมนต์แบบนี้นะครับ กฎหมายไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่มีคนด่าร้านเราว่าส้มติ่งเนี่ย ไม่ทำให้ร้านของเราเสียชื่อ ไม่ทำให้ร้านของเราโดนคนอื่นเหยียด ไม่ทำให้ร้านของเราโดนคนอื่นเกลียดไปได้ ไอ้คำว่าส้มติ่งเนี่ยเป็นแค่คำด่าให้เรารู้สึกไม่ดีเฉยๆครับ คนอื่นที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์นี้ก็จะเห็นแค่ว่าเราโดนด่าเท่านั้น ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าเขาด่าเราเรื่องอะไร หรืออาจจะเป็นคำด่าประเภทว่า ร้านเอี้ย ร้านหมาหมา ร้านบ้า ร้านผีทะเล ก็เรียกได้ว่าเป็นคำด่าในกลุ่มๆเดียวกันนั่นแหละครับ ว่ากันโดยสรุปเลยเนี่ย ถ้ามันเป็นเพียงคำด่าที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเฉยๆ แต่ว่ามันไม่ทำให้ร้านของเราเนี่ยเสียชื่อเสียง โดนเหยียดหรือโดนเกลียด คำด่าประเภทนี้ กฎหมายไม่เรียกว่าเป็นการหมิ่นประมาทครับ ตอนนี้เรามาดูคำด่าในอีกรูปแบบกันบ้างดีกว่าครับ อาหารไม่อร่อย บริการห่วย อาหารราคาแพง ถ้าสังเกตคำด่าดีๆนะครับ เราจะเริ่มมองเห็นความแตกต่างกับตัวอย่างที่ยกมาก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ด่าคำว่าร้านส้มติ่ง ซึ่งมันไม่สื่อความหมายอะไรทั้งนั้นครับ นอกจากการด่าเฉยๆ แต่คราวนี้กลับด่าว่า อาหารร้านนี้ไม่อร่อยเลย บริการก็ห่วย ราคาก็แพง อันนี้นะครับชัดเจนเลย ว่าเป็นการด่าแบบทำให้ร้านเราเสียชื่อเสียงแน่ๆ ทำให้คนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์เข้าใจได้ว่า ร้านของเราเนี่ยมันไม่อร่อย ร้านของเราเนี่ยให้บริการไม่ดี ร้านของเราคิดราคาแพง ทำให้คนเข้ามาอ่านเนี่ยอาจไม่เข้ามาใช้บริการของเราได้ครับ ทำให้เราสูญเสียรายได้ ซึ่งก็หมายความว่าคอมเมนต์กลุ่มนี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ และเราสามารถเรียกค่าเสียหายได้ อ้าว แล้วไหนตอนแรกบอกว่าคอมเมนต์ด่าส่วนใหญ่ ร้านอาหารฟ้องหมิ่นประมาทไม่ได้ยังไงอะ แล้วคอมเมนต์แบบหลังเนี่ยมีบ่อยกว่าแบบแรกอีกนะ ผมก็คงต้องขออธิบายแบบนี้ครับ จริงอยู่ว่าการด่าอาหารไม่อร่อย บริการห่วยราคาแพง จะถือได้ว่าเป็นการหมิ่นประมาทตามกฎหมาย แต่กฎหมายเขายกเว้นความผิดให้ครับ
อ๋อ
เพราะเขาถือว่าเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรมดาตามวิสัยของประชาชน ก็เลยไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ เอาให้ง่ายกว่านั้นเลย เวลาเราเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังครับว่าเราไปกินอาหารร้านนี้มา คำถามที่เพื่อนมักจะถามเราเลย คือคำถามว่าอะไรครับ เป็นยังไงบ้าง อาหารอร่อยไหม รีวิวให้ฟังหน่อย ถ้าเราประทับใจเราชอบ เราก็จะชมร้านให้เพื่อนฟัง เอ้ยร้านนี้อร่อยนะ บริการก็ดี สถานที่ก็สวย ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แต่ถ้าไม่ประทับใจล่ะ เราจะทำยังไง เราก็จะบ่นให้เพื่อนฟังใช่ไหมครับ ว่าเฮ้ยไม่อร่อยเลย ไก่จืดชืด เสิร์ฟก็ช้า พนักงานก็พูดจาไม่ดี หรืออะไรก็ว่ากันไป เนี่ยแหละครับ คือการติชมด้วยความเป็นธรรม ตามวิสัยของประชาชน คนปกติเขารีวิวกันยังไง ก็คอมเมนต์ไปอย่างนั้น ก็จะไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดจู่ๆมีคอมเมนต์โผล่ขึ้นมาว่า ร้านนี้ขายอาหารบังหน้า จริงๆแล้วแอบค้ายาอยู่เบื้องหลัง หรือบอกว่าร้านนี้โกงเงินชาวบ้านมาเปิด หรืออาจจะคอมเมนต์ว่าพนักงานแต่งตัวเหมือนหญิงขายบริการ ร้านนี้อาจแฝงการค้าบริการทางเพศ คอมเมนต์แบบนี้นะครับ ไม่เข้าข่ายข้อยกเว้นตามกฎหมาย เพราะอะไร ก็เพราะคนปกติเขาก็ได้รีวิวร้านอาหารกันแบบนี้ถูกไหมครับ ในเมื่อมีการคอมเมนต์ในรูปแบบนี้ก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทไป ร้านอาหารก็สามารถฟ้องให้คนคอมเมนต์ติดคุก แล้วก็เรียกค่าเสียหายได้เลย รู้อย่างนี้แล้วก็ต้องเกิดคำถามต่อไปว่า แล้วร้านอาหารอย่างเราเราทำอะไรได้บ้างล่ะ ก็ต้องขอบอกตามตรงว่าในทางกฎหมายเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยครับ อยากจะจ้างทนายก็จ้างได้ครับ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อน ว่ามีโอกาสสูงที่จะเสียเงินเปล่าๆ และแถมยังเสียเวลาอีกด้วย เพราะโอกาสชนะคดีแทบจะไม่มีเลย แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราสามารถเอาคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ มาใช้ให้เป็นประโยชน์กับเราได้ครับ เช่น ถ้าเราโดนคอมเมนต์บ่อยๆเลยว่าอาหารไม่อร่อย เราก็กลับมาดูซิอาหารของเราติดปัญหาตรงไหน ต้องแก้ไขยังไงมันถึงจะอร่อย เพื่อที่จะได้มัดใจลูกค้าคนใหม่ๆต่อไปได้ไงครับ ถ้าเราถูกคอมเมนต์บ่อยๆว่า พนักงานบริการไม่ดี เราก็อาจจะแอบติดกล้องวงจรปิด หรือแอบเข้ามาดูร้านบ่อยๆ ว่าบริการไม่ดีจริงไหม บริการไม่ดียังไง แล้วก็เอามาปรับปรุงการบริการของเราให้ดียิ่งขึ้น ให้เราเปลี่ยนความรู้สึกโกรธที่ถูกคอมเมนต์ไม่ดีใส่ เป็นการขอบคุณที่มีคนมาชี้จุดบกพร่องให้กับเรา ถ้าเกิดไม่มีคนบอก ร้านเราก็คงจะเจ๊งโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สุดท้ายพอเราปรับปรุงร้านของเราให้ดีขึ้นได้ คนที่มากินภายหลังก็จะได้รับความรู้สึกดีๆกลับไป แล้วก็ออกมาเป็นคอมเมนต์คำชมเพิ่มขึ้นมาได้เองครับ พอคอมเมนต์ชมมากๆเข้ามากๆเข้า คอมเมนต์ที่ไม่ดีก็จะค่อยๆสูญเสียความน่าเชื่อถือไปเอง โดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยทำอะไรเลย สำหรับเหล่านักรีวิวนะครับ เมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะรีวิวอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันรุนแรงเกินขอบเขตที่คนปกติเขารีวิวกัน ก็มีความเสี่ยงที่จะมีความผิดได้เหมือนกัน ติชมกันแต่พอน่ารักน่ารักเป็นสีเป็นสันก็พอครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมขอแถมข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้นิดหนึ่ง รู้ไหมครับว่าจากที่ผมได้ลองเปิดอ่านคอมเมนต์ร้านอาหารที่เขารีวิวให้หนึ่งดาวสองดาวแบบสุ่มๆทั่วประเทศ ผมก็ได้เจอเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับ คือเวลาปกติเรานึกถึงร้านอาหารร้านหนึ่ง ปกติเราจะนึกถึงอะไรบ้างครับ อย่างผมนะครับ ก็จะนึกถึงอาหารที่ดี รสชาติที่อร่อย หรืออาจจะมีบรรยากาศที่ดีด้วย แต่รู้ไหมครับ ความจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่ลูกค้าด่าเป็นอันดับหนึ่ง กลับไม่ใช่เรื่องของคุณภาพอาหาร หรือรสชาติของอาหารเลยครับ แต่เป็นเรื่องการให้บริการของร้านอาหาร คุณภาพของอาหารและรสชาติอาหารตกอยู่ในแค่อันดับสองเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องราคาและปริมาณของอาหารก็ไปอยู่ในที่อันดับสาม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เจ้าของร้านอาหารที่ฟังอยู่ก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาร้านของตัวเองต่อไปได้ ขอให้ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจกันนะครับ สวัสดีครับ